สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดมงคลบพิตรนะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ ระหว่างทางที่จะเดินไปวัดมงคลบพิตรเราก็จะผ่าน ตรงนี้ คือวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ดูนะครับ ระหว่างทางเดินนะครับ จะเดินไปวัดมงคลบพิตร ด้านหน้าที่เราเห็นก็เป็นวัดพระศรีสรรเพชญ เป็นโบราณสถานอยุธยา
เวลากินข้าวอะไรแบบเนี้ย แต่แม่เห็นแล้วหนูลงแล้วเดี๋ยวแม่ไปดู
พี่ครับสวัสดีครับช่วยซื้อช้างผมนะครับพี่
สวัสดีค่ะครับ ช่วยเด็กกำพร้าหน่อยนะคะ
นะครับช่วยซื้อช้างเอาไปถวายหลวงพ่อมงคลอาภิษองค์ใหญ่ได้ไหมครับ
อ๋อยังหรอกลูก
พี่ครับช่วยซื้อช้างผมนะครับ
นี่ครับด้านหน้านะครับ วัดมงคลบพิตร เป็นหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่เหมือนหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเลยนะครับ อยู่ภายในวิหาร อยุธยานะครับได้รับ ยูเนสโกนะครับขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ นี่นะครับวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ สวยงามมากๆนะครับศิลปะอยุธยานะครับ แต่เราไปวัดมงคลบพิตรกันนะครับ มาถึงแล้วก็มาจุดธูปนะครับ บูชาด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านในไม่สามารถเข้าไปจุดธูปบูชาได้นะครับ จุดธูปไหว้พระบูชานะครับ ปิดทองนะครับ เรียบร้อยแล้ว เข้าดูด้านในกันเลย องค์พระหลวงพ่อนะครับ ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่โตมากเลยนะครับ มีเสาบังอยู่ด้านหน้านะครับ ไม่สามารถจะเก็บภาพได้หมดทั้งองค์พระนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ศิลปะสมัยอยุธยา เราไปดูบรรยากาศรอบๆวิหารนะครับ เราจะพาท่านเดินนะครับ รอบวิหาร หลวงพ่อนะครับ
นี่ไม่มีใครไปดูแลเหรอ
นี่ครับเป็นภาพแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ โดนพม่าจัดการไปนะครับ ดูนะครับ อันนี้พ.ศ. 2463 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เสด็จมาบูรณะใหม่นะครับ เป็นเศียรพระนะครับที่ถูกตัด ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะ ตั้งแต่สมัยที่ โดนพม่าบุกตีนะครับ องค์พระสวยมากนะครับใหญ่โตงดงามมากนะครับ
ไม่มีเลยนะ
เรียบร้อยครับสำหรับวัดมงคลบพิตรนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปที่ไหน
อยากจะระบายของออก